จักรวาลของเจ้าชายน้อยกันครับ ตามมานะครับ พาท่านเข้าท่องจักรวาลของเจ้าชายน้อยกันนะครับ ที่งาน The Little Prince Universe ที่จัดที่ที่ ไอคอนสยามครับ ใครเคยอ่านนิยายเจ้าชายน้อยนะครับ และเป็นแฟนของเจ้าชายน้อยนะครับ มีพาท่านเข้าไปท่อง จักรวาลของเจ้าชายน้อยกันครับ แต่เป็นเจ้าชายน้อยนะครับทุกคนคงจำได้ครับ นี่ดาวของเจ้าชายน้อย อันเล็กนิดเดียวนะครับ ถ้าใครเคยอ่านนิยายเจ้าชายน้อยคงจำได้ครับ ภูเขาไฟลูกเล็กเล็ก มีโกลัดที่เป็นเพื่อนของเจ้าชายน้อยครับ เมื่อเจ้าชายน้อยออกเดินทางนะครับ ผจญภัยครับ ออกจากดาวของเจ้าชายน้อยนะครับ ก็ได้พบกับดาวของกลุ่มคนต่างๆนะครับ ใครเกิดที่เจ้าชายน้อยคงจะจำได้นะครับ ดาวของคนต่างๆที่เจ้าชายน้อยไปเจอครับ ไปจำนำคุณน่าจำได้นะครับว่า มีใครอยู่บนดาวตรงไหนบ้างนะครับ ครับเมื่อเจ้าชายน้อยมาถึงโลกครับ เป็นโลกของมนุษย์นะครับ ครับเครื่องบินลำนี้ครับ เครื่องบินนะครับ เนี่ยเมื่อเจ้าชายน้อย มาถึงโลกนะครับบนโลกก็มี ทุ่งดอกกุหลาบนะครับ มากมายเลยครับ มีกุหลาบอยู่มากมาย เจ้าชายน้อยก็มาเจอกุหลาบ เป็นแสนเป็นล้านดอกนะครับ แต่ก็ไม่มีดอกไหนที่เหมือน กุหลาบดอกหนึ่ง ที่อยู่บนดาวของเจ้าชายน้อยนะครับ เพราะกุหลาบอันนั้นเป็นเพื่อนของเจ้าชายน้อยครับ เจ้าชายน้อยรู้สึกผูกพัน แต่บนเนี้ย บนโลกใบนี้ แม้เจ้าชายน้อยมาพบ กุหลาบเป็น แสนเป็นล้านดอกนะครับ ก็ ความรู้สึกก็ไม่เหมือนกับ กุหลาบบนดาวของเจ้าน้อยนะครับ เพราะว่าที่นั่นเจ้าน้อยมีความรู้สึกผูกพันมีความเป็นเพื่อนนะครับ
และแล้วเรื่องราวของเจ้าชายน้อย ก็มาสู่ตอนจบนะครับ เจ้าชายน้อยก็กลับคืนสู่ดวงดาว อีกครั้ง กลับไปยังที่ที่ได้จากมา สู่ท้องฟ้าอันแสนไกล
คลิปนี้จบเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือน ช่องไปกันวันนี้กันด้วยนะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ